จะทัน
เซเว่นจริงๆนะคะวันนี้
ในเดือนหน้า
เซเว่นจริงๆ
แล้วก็จะมีของน้องมาใหม่สองท่านครับก็เป็นของ ไอ วี ก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าใจว่าส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องของ funda ที่ทำมาที่ศึกษาคือจะเป็น fundamental ที่เกี่ยวข้องกับตัวโมเดลอย่างพวก
อันนี้สปาเกตตี้นะคะซอสคาโบนาร่านะคะ
Heat Wave Model แล้วก็ เข้าใจว่า progress ปัจจุบันกำลังดูเรื่องของ
นี่ขนมปังไส้เผือก
อาร์ เอ็มกับ แอล เอส ที เอ็ม อยู่ ครับ แล้วก็ของพลอยจะเป็น Demand Forecasting ก็น้องกำลัง
สั่งมาเยอะเลยค่ะ
process
ด้านนู้นกินข้าวแกงกะหรี่นะคะ
ที่เพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของ Feature Extraction แล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง Spark อะไรพวกนี้เรียบร้อยกำลัง
มีหลายอย่างค่ะทุกคนไม่รู้
พยายาม aggregate ข้อมูล Promotion Data เข้ามาเพื่อมาทำ
ซื้ออะไรมาบ้าง
ช่วยในการ forecast demand in store ครับประมาณนี้ครับ
นี่แหละค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ
ก็การ์ดของฝั่ง Data ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้ถัดไปเลยวันนี้น่าจะมีแค่
เซเว่นนี่แหละค่ะ เป็นที่พึ่ง
พี่คิม ทีมพี่คิมครับ ครับ